ป๊อดดูค่ะ เต็มเลย นี่ ขออนุญาตคุณลุงว่าเดี๋ยวอีก5 นาทีนะคะ คุณลุงว่าโอเคโอเค นี่ค่ะทุกคนคะน้าทะเลโผล่ยอดอ่อนๆออกมาแล้วนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ป้าอ้นก็พาทุกคนมาเก็บผักป่าอีกชนิดหนึ่งที่กินได้นะคะ ผักป่าชนิดนี้คือผักเสี้ยนฝรั่งค่ะ เป็นพืชตระกูลเดียวกันกับกระเทียมนะคะ ที่คนไทยเราเรียกผักเสี้ยนฝรั่งเพราะว่ารสชาติพอเอามาดองแล้วรสชาติคล้ายผักเสี้ยนฝรั่งเลยค่ะ นี่เก็บค่ะกำลัง ออกยอดอ่อนๆนะคะ อีกพุ่มหนึ่งค่ะ นี่ ตั้งใจเก็บก่อน ดอกก็กินได้นะคะ แต่ว่าอันนี้เขากำลังผลิยอดอ่อนๆ ก็เลยเอาไปคั้นส้มก่อนค่ะ จะกินดิบก็ได้นะคะ เอาไปจิ้มกับส้มตำอร่อย นี่ อ่อนๆอย่างนี้ต้องรีบเก็บนะคะ เพราะว่าเขา อย่างว่าล่ะค่ะ ผักป่าเขาแก่ไวเขาโตไวค่ะ ถ้ายิ่งสภาพอากาศร้อนๆด้วยนะคะ <laughs> เจอหนามกุหลาบป่า วันนี้ป้าอ้นมีพระเอกมายืนคุมนะคะ เดี๋ยวให้ดู แอบถ่ายก่อนนานยืนคุมเนอะ ความจริงพวกเราสองคนตั้งใจเดินออกกำลังกาย แต่ว่า <laughs> มาเดินชนกับ ผักเสี้ยนฝรั่งยอดอ่อนๆ เดินต่อไปไม่ไหวค่ะทุกคน โอ้ยมีนี่ มีอะไรนะ มีตำแยฝรั่งด้วยนะคะ วันนี้พระเอกยืนรอก็ขอเก็บไวๆรัวๆเลยนะคะ จะเก็บแค่พอเอาไปคั้นส้มกระปุกหนึ่งค่ะ มีพี่คนไทยนะเขาพี่แกเอาไปลวกกิน โหขมอย่างแรง แกชอบขม ขนาดป้าอ้นว่าชอบกินมะระแล้วนะ เจอไอ้เจ้าตัวนี้ลวก โห ป้าอ้นสู้ไม่ไหวค่ะ ขมเกิน เอา ดูค่ะ ยอดอ่อนค่ะ แต่ว่าเขา เขาผอม ก็ไม่เป็นไรนะ ก็บอกว่าเก็บแค่ ไปดอง ไปคั้นส้มได้แค่อิ่มหนึ่งก็พอค่ะ เดี๋ยวจะกินกับขนมจีนน้ำยานะคะ ยอดดูค่ะ เต็มเลย เริ่มเก็บจากก่อนไหนก่อนดี อยากบอกว่าป้าอ้นถือกล้องมือขวาแล้วก็เก็บมือซ้ายนะคะ อาจจะเก็บไม่ทันใจ เคยลองถือกล้องมือซ้ายเก็บมือขวาไม่ถนัดค่ะ ป้าอ้นเป็นคนถนัดขวานะคะ ก็เลยอาศัยว่าถือกล้องมือขวามือนิ่งกว่าค่ะ ไม่อยากให้เพื่อนๆชมคลิปที่สั่นๆแล้วก็เวียนหัวเนอะ นี่ต่อไปทางนี้ต่อ ตรงนี้ยอดสูงใหญ่ ระวังตำแยฝรั่งด้วยนะป้าอ้น อันนี้โอ้ยอันนี้ตำแยฝรั่งเกือบเก็บแล้วนะคะ โชคดี ป๊อดคือมางามเถอะแล้ว อ๋อ โชคดีนะคะที่คุณลุงเขาไม่บ่น เขายืนรอค่ะ ลองบ่นสิ ลองบ่นเดินกลับบ้านคนเดียวเนอะ อีทำมันเก่งนะป้าอ้น นี่เดี๋ยวให้ดูฝั่งนี้ค่ะป๊าดดูค่ะ โหเต็มเลย วันนี้ก็อย่างว่านะคะเก็บแบบ รีบคุณลุงมาเดี๋ยวรอให้เขาโตกว่านี้เดี๋ยวป้าอ้นจะแอบมาหักคนเดียวจะหักให้ดังเปาะเปาะมันๆเลยนะคะก่อนที่เขาจะมีดอกอะค่ะ พอเขาโตขึ้นสูงขึ้นก็จะอวบกว่านี้นะคะแล้วเวลาหักโอ้ยทุกคนจ๋า เปาะเปาะเปาะแล้วเวลาเอาไปดองนะคะ น้ำยายไหลอีกแล้ว ไม่แน่ใจเหมือนกันว่า คุณลุงยืนรอนี่ไม่รู้ว่าแอบถ่ายป้าอ้น เก็บผักหรือเปล่า แกชอบ <laughs> ชอบถ่ายรูปแบล็กเมย์ โอ้ยเนาะ เยอะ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 มาก เลือกเอาแต่ ยอดสวยๆโอ้ยดูฝั่งนู้นเนี่ยฝั่งนู้นใหญ่กว่าเดี๋ยวเก็บพุ่มนี้ก่อน นี่ค่ะทุกคนอยู่ใน ซอกหลืบ เก็บแค่ตรงนี้เสร็จก็พอแล้วนะคะ เพราะว่าเกรงใจคนรอค่ะ คนเก็บไม่ท้อคนรออย่าเพิ่งหนีนะคะ ใบเขาใหญ่แต่ว่ายอดเขา ผอมอะ โอ้ตรงนั้นด้วย โอ้ยเพราะว่ายอดเขาอวบ ถึงยอมมุด ตั้งกล้อง ขออนุญาตคุณลุงว่าเดี๋ยวอีก5 นาทีนะคะ คุณลุงว่าโอเคโอเค เนี่ยเห็นไหมเด็ดมือขวาจะ ถนัดกว่า วิธีคั้นส้ม ป้าอ้นใช้สูตรน้ำส้มน้ำตาลแล้วก็เกลือนะคะ เคยทำคลิปไปแล้วค่ะ เดี๋ยวปีนี้จะทำให้ดูอีกรอบนะคะ แต่ก็ชอบใครชอบมันนะคะ เพราะว่าบางคนเขาไม่ชอบสูตรที่ป้าอ้นทำค่ะ เพราะว่ารสชาติจะคล้ายวาซาบิ จะฉุน แต่ส่วนตัวป้าอ้นว่า <laughs> ส่วนตัวป้าอ้นชอบค่ะ เอ้า เหยียบสายไมโครโฟนค่ะ คุณลุงบอกว่าเก็บเลยนะคะ อีก2 นาทีค่ะ เดี๋ยวรอบหน้าเพื่อนๆมาชมป้าอ้นเก็บผักเสี้ยนแบบฟินๆกันต่อนะคะ เพราะว่า ทำคลิปถ้าเก็บคนเดียวจะ <laughs> ป้าอ้นจะสนุกกว่า เอ้ยสะดวกกว่าค่ะ คือว่าเวลาตั้งกล้องอะ เก็บผัก เวลาทำคลิปเสียเวลาตั้งกล้องค่ะ ไม่อยากให้คนอื่นไปด้วยเวลาที่ป้าอ้นทำคลิปนะป้าอ้นเกรงใจคนเขารอค่ะ ฉะนั้นกำสุดท้ายค่ะ อ้าว ได้ยินเสียงคนจามไหมเอ่ย อันนี้คือผักป่าเกิด จะเรียกว่าวัชพืชก็ได้นะคะ เก็บได้ไม่จำกัดค่ะ ไม่เหมือนกระเทียมป่า ไม่เหมือนอะไรนะ ไม่เหมือนกระเทียมป่า ไม่เหมือนคะน้าทะเลนะคะ คะน้าทะเลเก็บได้แค่ พอกินนะคะ แต่อันนี้คือเป็น วัชพืชค่ะ ก็เก็บได้ไม่จำกัดนะคะ ไม่มีคนมาว่านะคะ เขาจะดีใจที่เห็นเราเก็บค่ะ โอเค En håndfuld mere så slut. อ่ะ บอกลุงกำสุดท้ายละ Yes โอเค ไปค่ะ เดี๋ยวก่อนกลับบ้านเราแวะชมผักริมทะเลนะคะ เดี๋ยวดูว่าคะน้าทะเลช่วงนี้เขาออกแล้วหรือยังค่ะ นี่ค่ะทุกคน คะน้าทะเลโผล่ยอดอ่อนๆออกมาแล้วนะคะ แต่ว่ายังเก็บไม่ได้นะคะ เขายังเล็กเกินไปค่ะ ต้องรออีกสักพักนะคะ ยังไงเดี๋ยวเรามาชมบรรยากาศริมทะเลกันก่อนค่ะ เสียดายวันนี้ไม่มีแดดนะคะ ก็เลยจะดู เศร้าๆเหงาๆซึมๆนะคะบรรยากาศทะเลวันนี้